สวัสดีครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็ เพิ่งเจอนะครับข้าว เป็นข้าวกขแปดหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวดูลักษณะเม็ด แปลงนี้สิบเจ็ดไร่ครับ เดี๋ยวดูลักษณะข้าว นี่เม็ดจะเป็น สั้นๆครับเม็ดป้อมๆเจ้าของก็บอกว่าเป็นข้าวที่ เอาไว้ ให้ไก่นะครับพวกไก่พวกนกนะครับ เป็นกขแปดหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็ ยังไม่เคยทำนะครับ ก็เขารับซื้อที่ เกวียนละแปดพันเลยนะครับ นี่รับซื้อเกวียนละแปดพันครับคือคือ เขาเขาปลูกมาให้เลยครับแล้วก็ ให้เจ้าของนาเขาทำนะครับแล้วก็รับซื้อที่เกวียนละแปดพันครับ นี้ก็ไม่ได้ไปลงลงสีนะครับเดี๋ยวเขาจะไปที่ บ้านหมี่นะไม่รู้ว่าเขาไปลงตรงไหนนะครับ ไปที่ลพบุรีนะครับ แต่นี้ได้ไปสามอุ้มครับ เมื่อกี้มี เถ้าแก่รถอัดฟางครับมามาเส้นคนขับนะครับบอก จัดต่ำๆไว้หน่อยครับเกี่ยวต่ำๆเลยครับ จัดให้ ติดดินมาเลยครับ นี่เม็ด ไหลไหลค่อนข้างดีครับดูครับ เม็ดเหมือนข้าวดีดนะ เม็ดเหมือนข้าวดีดเลยครับ เพราะว่า เวลาเราไป สลัดที่รวงแล้วไม่ร่วงนะครับ ถ้าเป็นข้าวดีดจะร่วงนะครับ ที่เป็นกขแปดหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับ ขายให้ไก่ให้นกอะไรประมาณนี้นะเจ้าของเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เราต้องปล่อยให้สุดเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะตีไม่ออกนะครับเพราะว่าขั้วค่อนข้างเหนียวครับเดี๋ยวจะลองลงไปสลัดให้ดูนะครับ โอ้ไหลดีมากครับ เดี๋ยวไปดูรวงครับ ถ้าเป็นข้าวดีดนั้นสะบัดมันจะร่วงนะครับ นี่ไม่ร่วงครับ